สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 10 พฤษภาคม 2565 ครับ ทุกท่านครับ วันนี้วันอังคารนะครับ ก็มีการประชุมครม.นะครับ ทุกสัปดาห์ในวันอังคารตามปกตินะครับ วันนี้ กระแสข่าวที่ออกมานะครับครม.ก็จะมีการหารือนะครับในส่วนของ การช่วยเหลือเกี่ยวกับวิกฤตราคาพลังงานหรือราคาน้ำมันแพงนะครับ ว่าจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมออกมาช่วยเหลือประชาชนในช่วงนี้อีกหรือไม่นะครับ เดี๋ยวถ้าหากว่ามีมติครม.ออกมาแล้ว ถ้าหากว่ามีข่าวสารมาตรการอะไรใหม่สำคัญก็เดี๋ยวจะนำมาแจ้งให้ทราบนะครับในช่วง บ่ายๆหรือช่วงเย็นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับข่าวสารที่จะนำมาแจ้งก็จะมีกำหนดการสำคัญนะครับ วันนี้คือวันที่ 10 ทุกวันที่ 10 ของทุกเดือนนั้นเป็นวันที่เบี้ยนะครับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยสูงอายุ เบี้ยความพิการ แล้วก็เงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ จะเข้าบัญชีนะครับของทุกกลุ่มตามปกติก็คือโดยพื้นฐานทุกวันที่ 10 ของทุกเดือนอยู่แล้ว แต่ถ้าหากเดือนไหนวันที่ 10 ตรงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะเลื่อนไปเป็นวันทำการก่อนหน้าก่อนที่จะถึงวันหยุด ฉะนั้นเดือนนี้นะครับวันนี้วันที่ 10 เป็นวันทำการก็เงินเข้าแล้วนะครับสำหรับ เบี้ยต่างๆนะครับเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการเงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเข้าบัญชีเรียบร้อยในวันนี้นะครับทีนี้เรื่องสำคัญที่จะแจ้งก็คือว่าก่อนหน้านี้เราได้รับทราบแล้วว่าเบี้ยผู้สูงอายุนั้นนะครับผู้สูงอายุทุกคนจะถูกปรับเพิ่มเบี้ยสูงอายุนะครับ6เดือนนะครับโดยใครที่ได้600จะบวก100เป็น700ใครที่ได้700บวก150เป็น850ใครได้800บวก200เป็น1,000นะครับใครได้1,000นะครับบวก250เป็น1,250นะครับ ซึ่งเรทนี้ผมเคยแจ้งแล้วว่ามีผลย้อนหลังไปตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับซึ่งเมษาเราได้รับในอัตราปกติไปฉะนั้นเมษาก็ต้องติดไว้ว่ามีตกเบิกนะครับส่วนต่าง พฤษภานะครับสรุปว่าตกเบิกก็ยังไม่มายังเป็นอัตราปกติก็คือ600 700 800นะครับ 1,000 ตามปกติไปก่อน ฉะนั้นแล้วเรทใหม่นะครับยังไม่เข้าบัญชีก็แปลว่าเดือนนี้เราได้รับตามปกตินะครับยังไม่มีตัวที่บวกเพิ่มฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดก็ต้องไปได้รับเพิ่มนะครับเป็นเรทใหม่ก็น่าจะประมาณเดือนหน้าคือเดือนมิถุนาฉะนั้นเดือนมิถุนาก็คือได้รับเรทใหม่แล้วก็ย้อนหลังส่วนต่างเดือนเมษาพฤษภาด้วยนะครับนี่คือแนวโน้มที่เกิดขึ้นแต่ว่าที่แน่ๆวันนี้ตกเบิกยังไม่มาฉะนั้นก็รับอัตราปกติกันไปก่อนสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซึ่งจะได้รับ ทั้งหมด6เดือนด้วยกันนะครับส่วนที่บวกเพิ่มชั่วคราวตั้งแต่เมษาถึงกันยานะครับฉะนั้นก็ขอแจ้งสำหรับผู้สูงอายุทุกท่านนะครับที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็เดือนนี้เงินเข้าแล้วแล้วก็ยังเป็นเรทปกตินะครับเดี๋ยวมารอตกเบิกอีกครั้งหนึ่งว่าจะมาเมื่อไหร่อย่างไรนะครับนี่คือเรื่องแรกนะครับเงินเข้าบัญชีแล้วนะครับรวมทั้งเบี้ยความพิการแล้วก็เงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดด้วยนะครับ เรื่องต่อไปนะครับที่จะนำมาแจ้งให้ทราบในวันนี้ก็คือจริงๆก็คือเมื่อ วันก่อนนะครับก็ได้แจ้งไปแล้วว่า เงินสมทบประกันสังคมทุกมาตราได้เกิดส่วนลดนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับม33นะครับลดจาก 5% เหลือเพียง 1% ม39นะครับลดจาก 9% เหลือ 1.9% ก็คือ 400 กว่าบาทเหลือแค่ 91 บาทนะครับส่วนม40นะครับล่าสุดกฤษฎีกาก็ประกาศเรียบร้อยแล้วก็แปลว่ามีผลแล้วใครที่ จะไปนำส่งเงินม40นะครับก็จะได้รับส่วนลดนะครับจาก 70 บาทเหลือ 42 บาทจาก 100 เหลือ 60 บาทจาก 300 เหลือ 180 บาทมีผลเรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีการประกาศเป็นกฤษฎีกาไม่ใช่กฎกระทรวงนะครับกฎกระทรวงนั้นเป็นฝั่งของเงินภาครัฐ ส่งเข้ากองทุนส่วนฝั่งของประชาชนนั้นออกเป็นชั้นกฎหมายกฤษฎีกาจึงจะต้องมีขั้นตอนในการประกาศเกี่ยวกับการลงพระบรมาภิไธยนะครับฉะนั้นที่ หลายๆสื่อนะครับนำเสนอไปว่าเป็นแค่กฎกระทรวงนั้นก็เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนฉะนั้นแล้วที่แน่ๆมีผลเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ม40นั้น มีการประกาศลดนะครับเงินสมทบแบบนี้ย้อนหลังไปตั้งแต่เดือนกุมภาซึ่งเดือนกุมภาถ้าใครจ่ายไปจ่ายในอัตราปกตินะครับมีนาเมษา3เดือนนะครับที่ผ่านมาทุกคนจ่ายอัตราปกติหมดแต่ตอนนี้เกิดส่วนลดขึ้นแต่ส่วนลดนั้นมีผลย้อนหลังก็แปลว่าท่านจ่ายเกินไป3เดือน นะครับฉะนั้นแล้วท่านจะต้องรับเงินคืนนะครับส่วนที่จ่ายเกินไป3เดือนนั้นโดยติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมแต่ถ้าใครสามารถที่จะยื่นออนไลน์ได้ก็เข้าไปในเว็บไซต์ประกันสังคมแล้วก็หาแบบฟอร์มนะครับในการขอรับเงินส่วนต่างคืนนะครับปริ้นแบบฟอร์มออกมากรอกข้อมูลนะครับแล้วก็แนบใบเสร็จหรือหลักฐานการจ่ายใดๆก็ตามที่เรานำส่งเงินม40นะครับแล้วก็แนบบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็ ส่งเอกสารทั้งหมดนะครับทางไปรษณีย์ไปที่สำนักงานประกันสังคมทุกสาขาใกล้บ้านทั่วประเทศนะครับถ้าหากใครสงสัยขั้นตอนวิธีการก็สามารถโทร 1506 เพื่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ว่าขั้นตอนวิธีการเป็นอย่างไรนะครับสามารถที่จะดำเนินการได้แล้วเพราะว่าเกิดส่วนลดส่วนต่างแล้วนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วนี่คือการลดเงินสมทบประกันสังคมทั้ง3มาตราเลยนะครับทั้งม33 39 40ม33 กับ 39 นั้นลด 3 เดือนก็คือพฤษภามิถุนากรกฎานะครับส่วนม40 นั้นลด 6 เดือนคือย้อนไปตั้งแต่กุมภามีนาเมษาแล้วก็พฤษภามีนากรกฎา6 เดือนฉะนั้นแล้วม40 จะจำนวนเดือนที่ลดนั้นก็จะมากที่สุดนั่นเองนะครับ นี่คือข่าวสารที่จะแจ้งนะครับเรื่องที่ 3 ในวันนี้นะครับ เรื่องสุดท้ายที่จะแจ้งในวันนี้เพิ่มเติมก็คือเกี่ยวกับหลักเกณฑ์นะครับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการนะครับตอนนี้กำหนดการนะครับเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับคาดว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65นะครับจะเกิดขึ้นประมาณเดือนกรกฎาคมหรืออาจจะเป็นสิงหานะครับตอนนี้ก็ขอให้ทุกท่านทำความเข้าใจหลักเกณฑ์นะครับคนเก่าคนใหม่ลงทะเบียนใหม่หมดนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการนะครับ ทีนี้ สิ่งสำคัญนะครับสำหรับหลักเกณฑ์บัตรสวัสดิการในปีนี้ที่ไม่เหมือนกับบัตรรอบก่อนนะครับก็คือว่า จะต้องมีการดูครอบครัวประกอบด้วยนะครับเวลาที่ดูรายได้ไม่เกิน 100,000 ต่อปีนั้นก็ดูรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวประกอบด้วยว่าต้องไม่เกิน 100,000 นะครับคำว่าเฉลี่ยทั้งครอบครัวคือเอารายได้ของสมาชิกทุกคนในครอบครัว บวกกันหารจำนวนคนต้องไม่เกิน 100,000 บาทนะครับแต่ที่ทุกท่านเข้าใจกันคลาดเคลื่อนมากที่สุดก็คือว่าเข้าใจว่าครอบครัวคือทุกคนที่อยู่ในบ้านแท้ที่จริงแล้วรอบนี้ครอบครัวเราดูแค่คู่สมรสนะครับตามกฎหมายด้วยนะครับ แล้วก็ลูกที่อายุไม่เกิน 18 ฉะนั้นใครที่ไม่ใช่คู่สมรส ไม่ใช่ลูกที่อายุไม่เกิน 18 ไม่นับเป็นครอบครัว ถ้าหากว่าลูกอายุเกิน 18 ก็ไม่นับด้วยนะครับเพราะอย่าลืมว่าลูกอายุเกิน 18 ใครที่อายุเกิน 18 ก็สามารถสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วเขาก็แยกออกไปไปสมัครบัตรของเขาก็ถือเหมือนกับว่าแยกครอบครัวออกไปนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ดูแค่นี้นะครับก็คือเอารายได้ของทุกคนในครอบครัวก็คือเอารายได้ของตัวเราบวกคู่สมรสตามกฎหมายบวกลูกอายุไม่เกิน 18 บวกแล้วหารจำนวนคนถ้าไม่เกิน 100,000 บาทก็ถือว่าผ่านในเรื่องของเกณฑ์ด้านรายได้นั่นเองเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ไม่ดูทะเบียนบ้านด้วยนะครับไม่เกี่ยวกับว่าตัวของเราไปอยู่กับใครที่ไหนฉะนั้นไม่ต้องสนใจเรื่องทะเบียนบ้านนะครับไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะอยู่กับใครทะเบียนบ้านอยู่ชื่อที่ไหนไม่เกี่ยวเลยแล้วก็ไม่นับรวมรายได้ของพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาหลานเขยเหลนสะใภ้เลย นั่นไม่ใช่ครอบครัวครอบครัวเรานับแค่ คู่สมรสแล้วก็ลูกอายุไม่เกิน 18 เท่านั้นอย่าลืมนะครับเราใช้หลักเกณฑ์นี้เพื่อที่จะได้ไม่สับสนนะครับ ด้านรายได้ก็ดูแบบนี้ด้านเงินฝากก็เช่นเดียวกันเงินฝากของเจ้าตัวเอาเงินทุกบัญชีในธนาคารบวกกันเอาเงินในบัญชีทุกธนาคารรวมกันไม่เกิน 100,000 บาทและดูเงินฝากเฉลี่ยทั้งครอบครัวด้วยก็คือเอาเงินฝากของเรา บวกกับสมาชิกในครอบครัวหารจำนวนคนก็ต้องไม่เกิน 100,000 บาทด้วยและอย่าลืมว่าครอบครัวดูแค่คู่สมรสแล้วก็ลูกอายุไม่เกิน 18 นะครับซึ่งเงินฝากนั้นไม่ได้เอามารวมทั้งปีดูเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับอาจจะดูสิ้นปีที่แล้วก็เป็นไปได้ยกตัวอย่างนะครับนี่คือ หลักเกณฑ์นะครับที่อยากจะให้ทำความเข้าใจร่วมกันนะครับรอบนี้ดูเงินกู้ด้วยถ้าใครกู้ซื้อบ้านห้ามเกิน 1.5 ล้านกู้ซื้อรถห้ามเกิน1 ล้านถามว่ามีประโยชน์อะไรดูแบบนี้ถ้าใครกู้ได้เกินกว่านี้ก็แปลว่ารายได้น่าจะเกิน 100,000 ต่อปีมันก็สะท้อนกลับไปว่าน่าจะรายได้เกินนั่นแหละครับ อีกเรื่องนึงห้ามมีบัตรเครดิตนะครับบัตรเครดิตคือบัตรที่เราไปรูดซื้อของโดยที่ยังไม่ต้องจ่ายเงินไปจ่ายทีเดียวสิ้นเดือนนั่นเรียกว่าบัตรเครดิตไม่เกี่ยวกับบัตร ATM หรือบัตรเดบิตอันนั้นมีได้แต่บัตรเครดิตมีไม่ได้ถามว่าทำไมมีไม่ได้ก็เพราะถ้าหากว่ามีก็แปลว่ารายได้น่าจะเกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับเพราะมันเป็นหลักเกณฑ์ในการที่เขาจะให้บัตรเครดิตอยู่แล้วนะครับในส่วนของหลักเกณฑ์ด้านที่ดินก็จะคล้ายๆกันแต่จะมีการลงลึกรายละเอียดแยกระหว่างผู้ที่มีครอบครัวแล้วกับยังไม่มี นะครับมีครอบครัวแปลว่าจดทะเบียนสมรสแล้วนะครับมีลูกแล้วนะครับจดทะเบียนสมรสได้ว่ามีครอบครัวแล้วถ้าหากว่ามีครอบครัวเมื่อไหร่จะคูณ2ให้เช่นเดิมที่ดินนะครับห้ามเกิน1ไร่ถ้ามีครอบครัวก็ห้ามเกิน2ไร่คูณ2ให้ที่ดินเพื่อการเกษตรห้ามเกิน10ไร่ถ้ามีครอบครัวห้ามเกิน20ไร่คูณ2ให้แบบนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดเรื่องห้องชุดทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวอันนั้นก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปอันนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราจะลงทะเบียนกันนะครับแต่หลักๆจะมีแค่นี้ บุคคลต้องห้ามก็จะมีนักบวชนะครับผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์นะครับหรือเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ผู้ที่รับบำนาญเป็นต้นนะครับก็คือได้รับเงินจากภาครัฐอยู่แล้วอันนี้ก็จะไม่ได้นะครับนี่คือหลักเกณฑ์อายุเกิน 18 ปีถึงจะสมัครได้นะครับเป็นสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับนี่คือหลักเกณฑ์คร่าวๆสำหรับการเตรียมลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบนี้ซึ่งหลังจากนี้ไปเดี๋ยวจะมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆใครบ้างที่ลงทะเบียนได้ทุกคนเลยครับไม่ว่าท่านจะเป็นอาชีพอะไรสถานะอะไรเพราะเราตัดสินกันแค่คุณสมบัติที่ว่ากันเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าท่านจะเป็นสมาชิกประกันสังคมหรือไม่สมัครได้ สมาชิกกอชหรือไม่ก็สมัครได้ทำอาชีพอะไรสมัครได้หมดนะครับแล้วก็ ไม่ว่าท่านนะครับจะ เคยมีบัตรหรือไม่เคยมีบัตรเคยเข้าร่วมโครงการอะไรมาก่อน ได้หมดเลยไม่ต้องกลัวว่าเคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันหรือเยียวยาอะไรมาแล้วจะสมัครได้หรือไม่ได้ไม่เกี่ยวเราไม่ได้ดูอะไรเลยเราดูแค่หลักเกณฑ์ว่าท่านเป็นไปตามที่กำหนดนะครับในแต่ละหลักเกณฑ์เช่นรายได้เงินฝากนะครับบัตรเครดิตเงินกู้นะครับที่ดินแค่นั้นเองไม่ต้องดูว่าเคยทำอะไรหรือเคยร่วมโครงการอะไรมาก่อนเลยฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าท่านจะร่วมโครงการอะไรได้หรือไม่ได้แล้วจะไปถูกตัดสินนะครับ และนี่คือหลักเกณฑ์ทั้งหมดนะครับที่อยากจะนำมาแจ้งในช่วงนี้หลังจากนี้ไปนะครับถ้าหากมีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมโดยเฉพาะถ้าหากว่าวันนี้มีมติครม.ที่เป็นมาตรการอะไรใหม่เพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ